โอ้ตอนตอนนี้พ่อกำลังสร้าง
ก็เลยได้ สร้าง
ปู่พญานาค
แม่น
กี่เศียรครับพ่อครับปู่องค์ดำครับ
ห้าเศียรครับ
ห้าเศียร
แม่น
นะครับ ก็
เฮ็ดเองเลยแม่นบ่คะนั่น
หึ
เฮ็ดเองเลยแม่นบ่คะ
เฮ็ดเองทำเอง
อืม
นั่นล่ะ
อืม
เฮ็ด เฮ็ดเองทำเองเลยนะครับทำคนเดียวเลยเหรอพ่อเนี่ย
คนเดียวผู้เดียวเลย
โอ
บ่มีห้มู่เดะ
โอ
บ่มีช่างเดะ
้ ครับ
คันมีเงินจ้างเขาเจ้าก็สิมีเฮ็ดมาอยู่นั่นล่ะอันนี้บ่มีเงินจ้าง
โอ้ใครอยากร่วมบุญกับพ่อโซดานะครับทักหาน้องเบลได้นะครับผมอืม
มีหานั่นได้ก็ ส่วนมากก็เพิ่นก็มาสมทบกันมาได้มามาก็ซื้ออุปกรณ์ซื้อเหล็กซื้อหยังมาจั่งซี้เราก็มาเฮ็ดมาหยังขึ้นบ่
อื
ครับ
ม
ค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไป ส่วนที่เหลือเราก็คันมันขาดตกบกพร่องเราก็เอาเงินส่วนนี้ล่ะเงินส่วนที่เราได้นำเงินเทวดานี่ล่ะไปช่วยใส่จ่ายเพิ่มเติมไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
ซุเที่ย
ครับแต่อยู่ข้างบนร้อนไหมครับพ่อครับ
บ่ร้อน
<laughs> ไม่ร้อนใช่ไหม อันนี้ข้างหลังนี่องค์ข้างหลังนี่ก็พ่อเป็นคนทำใช่ไหมครับ
ลมดี ทำเบิด
โอ้ในใน
ทุกทุกอย่างในวงเนี่ยแม่นเบิด
โอ
สร้างเมืองเลยล่ะ
้
เป็นผู้สร้างเมืองเลยล่ะแม่นเบิดเลยนี่เจดีย์ก็เฮ็ด
ครับ อ
เฮ็ดเองคิดืเองออกแบบเอง
ม ครับ
เจดีย์นี่
นี่เนาะสมัยก่อนพ่อที่พ่อปลดหนี้สิบสี่ล้านพ่อก็ทำเกี่ยวกับพวกนี้ใช่ไหมครับ
บ่บ่แม่นเฮ็ดตรง
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอครับพ่อ
เฮ็ดพวกเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดตกแต่งภายในน่ะ
โอ
อ๋อ
ต้กแต่งภายใน
จนปลดหนี้ได้สิบสี่ล้านโอ้ไม่ธรรมดานะฮะงวดที่แล้วแปดแปดสามเนาะพ่อเนาะ
ที่แล้วก็ อ่า
โอ้ตรงๆเลยนะครับ
สามแปดแปด
อืม
อือ
ก็มี FC ทักหานะครับพ่อทักหาโอ้ยไปตามพ่อโสให้หน่อยไปตามพ่อโซดาให้หน่อย
พ่อโซดา
อืม
เออพ่อโซดาให้หน่อยนะครับวันนี้ก็ตามให้แล้วนะครับผมหลังจากที่เราต่องวดกันไปนี่คือเก้าสี่สี่ใช่ไหมครับพ่อ
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่เป็นสูตรเนาะค่ะเนาะ
เป็นสูตรนะครับ
อืมเป็นสูตรเลขสูตรเก้าสี่สี่
ครับของพ่อนี่จะมีทั้งสูตรแล้วก็มีทั้งผีนาใช่ไหมครับพ่อ
เออแต่ว่ามันบ่ตรงกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น มันก็เล่นได้นี่เล่นได้
ครับ
เพราะมันมีหาเลขวิ่งเรามีสองอยู่เดะ
ครับ
มีสองกับหนึ่งอยู่เดะหนึ่งกับสองนี่มันก็ตัวสิบเจ็ดเห็นบ่
อืม ครับ
สิบเจ็ดมันก็มีหนึ่งอยู่แล้วเพราะเลขวิ่งนี่มันสามารถเล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
มันก็มีหนึ่งมีสองก็เล่นได้
เอาเลขเลขสูตรพ่อเนี่ยพ่อทำมากี่ปีแล้วครับผม
ฮ้วยตั้งแต่ปีบ่แม่น เพราะว่าสามเจ็ดสามแปดสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดก็เริ่ม เริ่มถูกถูกเขาปรับถูกเขาเฮ็ดถูกเขาอันนี้นะ
ครับ
ก็เริ่มเฮ็ดมาแต่พู้นน่ะสี่สิบเอ็ดนี่
โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบเอ็ด
เบ็ดเสร็จก็ประมาณยี่สิบกว่าปี
พ. ศ. สี่สิบเอ็ดนะ
ครับ
นั่นน่ะ
ก็คือทำมาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างใช่ไหมครับพ่อ
แม่นธรรมดา
แต่วิ่งนี่หลุดไหมครับพ่อครับ
บ่เคยหลุดแหล้วมันก็ก็หลุดมีก็หลุดคือส่วนน้อยนะหมายถึงว่าความมั่นใจที่เราเฮ็ดก็ที่เขาบางทีมันเข้าก็คันไล่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โลดว่าซั่น
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับพ่อ
คือเข้าหลายกว่าเข้าหลายกว่าหลุดนั่นน่ะ
โอ้
อืม
เข้าลายก็หลุด
ระหว่างสองตัวระหว่างสองตัวนี่ห่าลางเที่ยก็เข้ามาทั้งสองซะ
อืม
ห่าลางเที่ยเข้ามาทั้งสองห่าลางเที่ยก็เข้าสลับซ้ายสลับหน้าสลับหลังจั่งซี้แหม
ครับ
บนเที่ยห่าลางเที่ยก็แต่ว่าเข้าหน้าสองเที่ยหลังสองเที่ยจั่งซี้
ครับ
มันสิสลับกันจั่งซี้ก็มีนั่นล่ะส่วนมากเลขมันสิเป็นแบบนั้น
อืม ตอนแรกอะที่เรามาทำกันสมัยก่อนเนาะ
อืม
ก็คือว่าพ่อเนี่ยจะไม่ออกคลิปนะครับผม แล้วทีนี้พ่อสร้างเนาะพ่อกำลังสร้างพญานาคนะครับ พ่อก็มาแบ่งปันเผื่อ
อืม
FC ได้โชคได้ลาภจะได้มาร่วมบุญกับคุณพ่อใช่ไหมครับเนาะคุณพ่อก็เลยกลับมาออกคลิปนะพ่อเนาะ
อา
อืม
ตะกี้
ครับโอ้ตามหากันยากยากเนี่ยตามหาคุณพ่อเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดา
แม่นอยู่
บางคน
นะครับ
บ่ค่อยนั่น
อยู่เทิงอันพู้น
อืม
เทิงปลายพู้นน่ะ
อืมวันนี้ก็มี FC อยากดูสูตรนะครับคุณพ่ออยากเห็นสูตรคุณพ่อแล้วครับทีนี้ ให้คุณพ่อลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับผม
ก็เฮ็ดไปได้คือเก่าหั้นล่ะมันบ่ได้แพงได้หยังเฮ็ดไป
อืม ครับ
โอ้อันนี้เป็นเป็นฝันเนาะเป็นผีมาบอก
ครับ
บาดนี้เป็น
สามแปดแปดแม่นบ่
สามแปดแปดครับพ่อ
สามแปดแปดก็เฮ็ดคือเก่านี่แหล้วน่ะเนี่ยตัวนี้คือสูตรตัวนี้ตามสูตรเลย
มันสิเป็นสูตร
สี่สี่เก้าเห็นบ่อันนี้เป็นเก้าอันนี้ก็สิเป็นสามนี่ก็สิเป็นแปดจ้ะบัดนี้ก็สิมาหาวิ่งแม่นบ่เนี่ยตัวนี้คือวิ่งนี่คือวิ่ง
ครับสี่เหลี่ยมให้ด้วยนะพ่อนะ
นี่สี่เหลี่ยมคันสี่เหลี่ยมเราก็
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมตัวนี้นะ
โอ
นี่คือสี่เหลี่ยม้ตัวที่มันนั่นเห็นบ่
ครับ
ตัวนี้คือตัวเล่นบ่
ครับ
บัดนี้ก็คันเราสินั่นเราก็ดึงตัวนี้ลงมา ดึงตัว ตัวเก้านี่ลงมาโอ้เออตัวนี้ล่ะเอาตัวเก้านี่ล่ะ
พ่อจับคู่ให้ด้วยได้ไหมครับพ่อ
ก็นี่แหละตัวนี้คือคู่แล้วนี่
สองตัวมีไหมครับพ่อ
สองตัวเราสิเล่นตัวสองตัวก็เก้าสี่
ครับ
สี่สี่
ครับ
สามแปด
สามแปดโอ้มีเพิ่มคือสามแปดใช่ไหมครับพ่อ
แม่น เออสามแปด
เก้าสามนี้ด้วยไหมครับพ่อ
บ่สามเก้าสามบ่มี
เก้าสามเก้าแปดไม่มีใช่ไหมฮะ
แม่นนี่ล่ะ
โอกาสที่มันจะมาสาไอ้เก้าสามแปดนี่มีไหมครับพ่อ
ส่วนมากน่ะ
ครับ
ถ้ามันเข้าคือเข้าตัวนี้เลยสามตัวแม่นคันเข้าคือเข้าตัวนี้เลย
เข้าตัวบนเลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากเลขมันจะมาเข้าตัวนี้สองตัวนี้สองตัวตัวนี้ตามสูตรของมันมันสิมามาสองตัวตัวนี้
อืม ครับ โอ้โห
แต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเก่า
ครับ
เลขตัวเก่า
ปากกาแดงวงเลยนะตัวนี้
เลขตัวเก่าแต่ว่าตัวคือว่าเล่นได้ได้แค่สามตัวนี่ล่ะไปเนี่ยเล่นได้คือตัวนี้ตัวตัวที่เราสินั่นเลย
ครับ
เนี่ยเนี่ยสามตัวนี้ตัวนี้ก็สิรองไปจั่งซั้นแต่ว่ามันเป็นเลขบน
ครับ
เป็นเลขบน คือนี่แถวนี้บนเบิดล่ะ
บ่มีบน ล่างมีตัวใดฉันพ่อล่างบ่มีบ่
ล่างก็ ของอันนั้นเด้
เลขที่บอกนะบ่
ล่างมีไหมพ่อ
ล่างก็เลขที่เขามาบอกนั่นเด้
เลขที่บอกยังแม่นล่าง
โอ้
โอ้ อันนี้เป็นชุดบนเนาะค่ะ
หนึ่งเจ็ดนั่นเหรอพ่อล่างเนี่ย
แม่น
อืม ส่วนมากเลขพ่อนี่จะเป็นสูตรบนใช่ไหมครับ
บนบนบน
อืม ครับ เป็นสูตรบนนะ
นี่แหละเพราะว่าของเขาบอก เขาเขามาบอกมันก็มีหนึ่งมีเจ็ดแม่นบ่เอ๊ยมีมีหนึ่งมีสองแม่นบ่
ครับ ครับ
มันก็คือว่าเล่นได้
อืม
นั่นล่ะ มันก็เลยมันก็เลยว่าก็หมายถึงว่าก็เล่นได้ตัวที่เขามาบอกให้เราน่ะ
อืม
ครับ
บ่บ่ได้ว่า
อืม
ครับ
ตัวอื่นอีก
ไปอืมเอา
อ
หอมื
ม
ละ
ก็คือว่า
เอากระเป๋า
วันนี้สรุปให้เลยนะครับ ทั้งผีนาทั้งอ่าเลขสูตรคำนวณของ
แม่น
คุณพ่อโซดานะครับ คือยังชอบที่สุดคือเก้าเก้าเก้าสี่สี่ใช่ไหมพ่อ
แม่น
แต่ว่าวิ่งหนึ่งกับวิ่งสองเนี่ย FC ถามมาครับคุณพ่อครับ คือไปจับยังไงครับทำไมว่าวิ่งหนึ่งกับวิ่งสองอืมแต่ทำไมมันมันมันไม่มีในนั้น
มันขัดมันขัดกันบ่
มันขัดกันครับ เออเนี่ย FC ถามผมมานะฮะ
อืม
วิ่งหนึ่งกับวิ่งสองแต่ว่าในนั้นมันไม่มีใช่ไหมครับพ่อ
อืม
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 เราจะไปจับยังไงครับทีนี้ถ้าแบบนั้นครับ
มันก็เฮ็ดมาได้จั่งซี้จักสิว่าจั่งใดเนาะ แต่ตามที่เราเฮ็ดมามันก็เป็นแบบนี้ แต่ว่า
อืม
คันมันเข้า คันมันเข้ามันก็คือเข้าเลยนะ
อืม
วิ่งหนึ่งวิ่งสองอาจจะไปล่างอย่างนี้เหรอพ่อ
เด้มันมาใส่ล่างแล้วเด้หนึ่งเจ็ดมาตรงเลขผีนาง
อ๋อ
เพราะตัวนี้มัน มันเป็นสูตร เป็นสูตรของมัน มันสิเข้ามาจั่งซี้
อืม
แต่ว่าตัวนี้
ครับ
ตัวนี้มันมา มันมาเข้ากับชุดนี้แม่นบ่ เนี่ยตัวนี้มันมาเข้ากับชุดนี้แม่นบ่
อืม
โอ้มันมันมันมาเป็นล่างใช่ไหมครับพ่อ
แม่น คือเราเล่นได้ชุดนี้ของ ของ ของผีเขามาบอกมันก็เข้า
อืม
มีสองบ่ มีสอง มีสองบ่
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็มีหนึ่งบ่ มันก็หมายถึงว่า
อ๋อมันไปเป็นล่างนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นคือหมายถึงว่าตัวนี้มันเล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ความหมายมันสิเป็นแบบนั้น
อืม
ทันทีเลย
โอ้
มันสิลงมาเป็นตัวล่างทันทีเลยสอง
หนึ่งสองใช่ไหมพ่อ
แม่นถ้าหนึ่งสอง
โอโอกาสมาด้วยกันมีใช่ไหมครับหนึ่งสองบึกซับเขียนหนึ่งสองไปด้วย
มี มี
เพราะคลิปก่อนเราก็ลงหนึ่งสองอยู่นะพ่อเนาะ
อือ
มีบ่บ่มี
มีมี
แต่ก่อนบ่มีหนึ่งสอง
หนึ่งสองด้วยนะ
บ่แม่น โอ้ อั่น ชุดก่อนติ
ชุดก่อนนั้นบ่ได้ลง
ครับ
ชุดก่อนก็ที่มันเป็นเลขวิ่งน่ะ
อืมเป็นเลขวิ่งพ่อลง
ครับ
อ๋อ
แต่เลขวิ่ง
อืม
เขียนลงไปนำก็ได้
หนึ่งสองนี่เป็นล่างใช่ไหมครับพ่อ
เป็นล่าง
เป็นล่าง
ก็แล้วแต่ผู้ที่เล่นดอกว่า แต่ว่าตามที่มันนั่นมันสิเป็นเลข เลขล่าง
อืม
ครับ
อืมอันนี้คือสรุปไปเลยเนาะ
แม่นถูกเลย
อืมสรุปนะครับ
คันถือก็สามตัวไปโลดสองตัวไปโลดจั่งซี้บ่ค่ะส่วนมากมันกลับบ่จ้ะ
แม่น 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 บ่กลับ
บ่กลับอืม
ต้องกลับต้องเปลี่ยนหยังทั้งสิ้น
บ่กลับบ่ยังทั้งสิ้นส่วนมากก็คือบ่ได้กลับเนาะค่ะ
ก็คือวันนี้ไขข้อสงสัยแล้วหนึ่งกับสองวิ่งหนึ่งกับสองคือหนึ่งสองนะครับมาล่างนะครับ
แม่น
วันนี้ถามให้แล้วนะ FC นะ FC ถามมานะครับผมผมก็เลยถามให้นะฮะว่าหนึ่งกับสองทำไมมันไม่ตรงในสูตรคือมันเป็นเลขล่างนะครับ
อืม เป็นเลขล่างส่วนมากเพิ่นสิมาล่าง
เพราะว่าเลขวิ่งนี่มันสิเป็นเลข มันสิเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
ครับ
ถ้าเข้าล่าง คันเข้ามาทั้งสองตัวมันสิเป็นล่างไปเลย
อ
หนึ่งกับสองนี่สิเป็นล่างไปเลย
ื ม
ตัวนี้คือสิเป็นล่างไปเลย นั่นน่ะ ถ้าเข้าตัวเดียวมันก็สิขายถึงว่า แต่ว่ามันเข้า มันสิเข้าเลขสูตรเราอะแต่ว่ามันบอกมาตัวนี้ตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ
มันบอกมาตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ก็ตัวเดียว
โอ้อันนี้ผีนาใช่ไหมพ่อ
เท่านั้นล่ะ นะ
หนึ่งสองนี่คือล่างนะครับ
ซื้อเอา ซื้อเอาเด้อว่าซั่นไปสองเป็นล่างซื้อเอาเด้อว่าซั่นเท่านั้นน่ะมันก็ไปโลด
ครับ
อืมอืมอืม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผมสรุปให้แล้วนะครับพ่อโซดานะครับ